เปิดคลิปมาก็ยิ้มเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องขิง อิคิ บิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเสื้อตัวนี้นะคะ ความจริงมันต้องใส่แบบปาดไหล่นะ มันต้องใส่ให้เห็นไหล่นะคะ แต่อันเนี้ยแบบ รู้สึกว่า มันดูไม่สุภาพสำหรับหนูยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าหนูอาจจะยังเด็กไปนะคะ ก็เลย เอาน้องขึ้นมาแบบเป็นเสื้อประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวเสื้อหรือว่าอะไรนะคะ ซึ่ง วันนี้จะมาแต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะคะ เส้นผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวขอเอาเส้นผมออกแป๊บนึงนะคะ ก็จะเห็นมุมนี้นะคะ เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ จะมาแต่งหน้าโทนเกาหลีนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ ลงสกินแคร์ไปแล้วนะคะ ก็จะมาลงเป็นเนื้อ บี บี นะคะ ตกใจ อันนี้ก็จะเป็น อืมนามิ Makeup Pro บี บี Wet to Powder นะคะนี่ อันนี้เป็นซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็จะลงที่หลังมือก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้วอร์มเนื้อ บี บี นะคะ ก็แต้มลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ลำบากมากแบบไม่ได้ใช้กระจก แต่ใช้เป็นกล้องแทนนะคะ ซึ่งแบบ ก็ไม่ค่อยไว้ใจกล้องเท่ากระจกนะคะ ที่เอ่อครั้งนี้จะไม่ลงคอนะคะ เพราะว่าขี้เกียจนะคะ อาจจะเห็นมีความ หน้าคนละสีกับ คอนิดนึงนะคะ คนอื่นนะคะแบบว่าหน้าขาวกว่าคออะไรประมาณเนี้ย แต่หนูเป็นคนที่แบบ หน้าดำหน้าคอขาวอะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะว่าอะไรนะคะ ไว้เล็บยาวแล้วก็บีบีติดนะคะ เดี๋ยวก็ขอไป เอาทิชชู่นะคะ มาเช็ดแป๊บนึงนะคะ ก็จะแบบอยู่กับหน้าอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ก็ไปเช็ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะลงไปเลย ก็จะมีความแบบอันนี้นิดหนึ่งเนาะ มองไม่เห็น ไฟประมาณนี้พอละ เดี๋ยวมันสว่างเกิน ลำบากอะ เพราะว่าไม่ได้ใช้กระจกนะคะ หรือนี่จะเป็น challenge แต่งหน้าไม่ใช้กระจก แต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่า ก็มันก็เห็นหน้าตัวเองนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่ากระจกเท่าไหร่ ก็กะว่าจะใช้ลุคนี้นะคะ ไปแต่งอยู่โรงเรียนนะ แต่ว่ามันอาจจะเข้มเกินไปนะคะ จะต้องเบาแก้มนิดนึง แล้วก็เบาปากนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูไม่ แบบจัดจ้านถึงย่านแปดใช่ไหม จัดจ้านเกินไปนะคะ จัดจ้านถึงย่านแปด เอาคำนี้มาจากนี้ มองไม่เห็น ก็ขอดูกระจกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบด่างๆบนใบหน้านะคะ เอาไม่สต็อป ซึ่งนามินะคะ มันจะมี เอ เอ บี บี แล้วก็มี ซี ซี นะคะ ก็ทุกคนอยากใช้แบบไหน หรือว่ามี บี บี ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าหนูไปซื้อตัวนี้มา เพราะว่าเห็นพี่ใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีนะ แล้วก็ อยากได้นะคะ ก็เลยแบบ ตอนแม่ไปห้างเนี่ยก็แบบแอบหยิบมาแล้วก็ใส่ตะกร้านะคะ แม่ก็จะแบบ เวลาคิดเงินแม่ก็จะแบบ น้ำขิงอะไรเนี่ยเออ แล้วก็แบบ แม่มันคือบีบีอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ แล้วก็จะมาลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Baby Bright นะคะ ซึ่งก็แพคเกจจิ้งที่มันถลอกถลอกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ น้องโดน เหรียญในกระเป๋า ทำร้ายนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นลิป Baby Bright เบอร์สิบสามนะคะ อะไรมันขนคอฟฟี่ติดอยู่ในจมูกเลย คอฟฟี่คือหมาของหนูนะคะ ก็แทบแทบแทบไปเลยนะคะ ถ้าเป็นตินก็ให้รีบ เกลี่ยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นจุดแบบอยู่ตรงแก้มเลยนะคะ ซึ่งล้างไงก็ล้างไม่ออกนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะติดทนนะคะ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ ไม่ลง ทุกตัวที่เป็นตินนะคะมันก็จะติด เวลาเกลี่ยนะคะ ก็แล้วแต่คนที่ถนัดปัดแก้มนะคะ แต่ว่าอย่าให้มันแบบเลยจมูกนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบ มันจะดูยังไงไม่รู้นะคะ สำหรับหนูนะก็จิ้มประมาณตรงหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ปาดไปเลยค่ะ ปาดไปใต้ตา ปาดไปโหนก ปาดไปขมับตรงนี้นะคะ แต่ไม่ต้องสูงถึงอันนี้ก็ได้ประมาณ ประมาณเนี้ย นะคะ ซึ่งกำลังสวยๆเลยนะคะ สวยสำหรับหนูนะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่า ซึ่ง ตอนเด็กๆถ้าใครเคยเล่นเครื่องสำอางหรือว่ายังไงนะคะ ก็จะรู้กันว่าปัดแก้มอะเขาจะปัดกันตรงนี้ใช่ปะอืม มันก็จะแบบโป๊ะมาก มันจะเหมือน มันจะเหมือนลิงนะคะ เวลาคนแต่งหน้าให้ลิงเขาก็จะแบบประมาณนั้น เขาก็จะปัดตรงนี้เป็นแบบสีชมพู สีแดงบ้างแล้วแต่คนเขาจะปัดนะคะ อ้าวแล้วเราก็ไปปิดฝา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น มองไม่เห็นเนาะ ทาลิปข้างในปากนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาแสงลงมาแบบเยอะๆเลยนะคะ เพราะมันมองไม่เห็น อืม นี่ก็จ้าเกิน มันจะเป็นแบบสีเข้มๆตรงนี้นะคะ ก็เบลนไปเลยนะคะ เฮ้ย สีสวย ก็หนูเป็นคนที่ไม่ชอบให้มันแบบทั่วปากเกินไปนะคะ อยากให้มันอัมเบร ก็ จะเม้มปากประมาณครึ่งปาก แบบนี้นะคะ ก็จะมือถูๆไปเลย มันจะดูตลกแต่ว่ามันโอเคนะ มันช่วยได้เยอะเลยนะ อืม แล้วก็จะใช้เป็นติ้นเกาหลีนะคะ หรือว่าใครมีลิปตีนูไทยทิปหรือว่าอะไรก็ใช้ได้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิม แต่นี้จะเห็นสีชัดหน่อย เรียกเกลี่ยกันนะคะ ไม่งั้นมันจะติดปาก อ่ะ ติดไปเป็นที่เรียบร้อย เกลี่ยยากนะทีนี้ ขอดูกระจกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว เมื่อกี้พูดภาษาอะไร เดี๋ยวขอไปดูกระจกนะคะ เดี๋ยวก็ จะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะคะ หนูเป็นคนพูดเร็วนะคะ ก็ขออภัยสำหรับคำพูดแต่ละอย่างนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นลิปตัวเดิม ซึ่งมันจะสลับกันไปสลับกันมา ตอนแรกก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แต่ว่าสีสีที่มันออกมาสวยจริงๆ แต่บางคนท่านแบบว่ามี สีลิปที่มันคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาสลับไปสลับมาแบบนี้นะ อันนี้ก็จะทาประมาณข้างในปากเหมือนกัน แต่เราจะไม่ทาเป็นจุดตรงกลางนะคะ เราจะแบบ ทาไปรอบปากเลยนะคะ มันก็จะมีความเลอะขอบปากนะคะ ตาม เออธรรมเนียมของมันใช่ไหม เมื่อกี้ก็วางแรงมากเลย ทำไมต้องติดเล็บฉันด้วย ไม่เข้าใจ ก็เกลี่ยๆเบนๆนิดนึงนะคะ เออสีสวย ในกล้องมันจะยังไง อ่ะ เอาแสงออกไปเลย มันก็มืดเกิน หาแสงไม่ถูกเดี๋ยวจะพยายามถ้าปิดโอ้โหหน้ามืดเลยค่ะเออเออได้ได้ได้ อันนี้คือไม่ได้เปิดไฟนะคะ แต่ถ้าเปิดมันจะโฟกัสที่หน้าเรามากกว่า เห็นปะอืม เพราะมุมเนี้ยมันไม่มีแสงเลยนะเพราะว่าไฟหลอดเนี้ยมันตายไฟหลอดที่สองมันตายนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่า หนูไม่ค่อยอยู่ในห้องนี้นะแต่เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณสี่วัน วันนี้เป็นวันที่สี่นะคะว่าจะมานอนแล้วก็ พรุ่งนี้จะไปนอนกับแม่นะคะ อืมลิปสีสวยมาก ก็ขอดูกระจกแป๊บหนึ่งนะคะถ้ามันแบบยังไงก็จะมาดูกันอีกทีนะคะเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีกระจกนะคะมันมีแค่กล้องตัวเดียวนะคะแล้วนี่ไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งนี่คือโต๊ะเขียนหนังสือนะคะโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนั้นซึ่ง ไฟ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็นสภาพเตียงที่เพิ่งจับนะคะก็จะเป็นคิตตี้หวานแหววนะคะแล้วก็ เออคือมันจะเป็นโทนขาวชมพูแล้วก็มีโทนแบบไม้ๆ แบบเป็นสีน้ำตาลแบบของไม้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีสีชมพูกับสีขาวดูว่าพูดไปแล้วเออ เนี่ยเห็นไหมไฟมันตายนะคะมีไฟมันตาย นี่คือ เห็นปะ เนี่ยอันนี้เป็น สวิตช์ของหลอดนี้นะคะ เนี่ยเปิดยังเปิดยังไงก็แบบไม่ติด ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อาจจะไปไหนต่อเดี๋ยวเราไปดูหน้าเราเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เกลียดการถ่ายไม่รู้เรื่องอะคือแบบ กล้องสายไปสายมาคือถ้าหนูถ่ายแบบมั่วๆยังไงก็ขออภัยนะคะ เสียงเป็นไร อ้าวลืมดูกระจกอีกแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาต่อด้วยแป้งกันเลยไม่ดูละ เท่ากับว่าใช้ไม่ใช่ challenge เท่ากับว่าการแต่งหน้านี้นะคะเหมือนกันที่ไม่ดูกระจกเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นแป้ง เด็กจอสาร Blossom Baby Powder นะคะใครมีแป้งพับก็ใช้แป้งพับนะคะซึ่งหนูขี้เกียจไปหยิบแป้งพับนะคะ ความจริงก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เป็นแปรงยูนิคอร์นที่ยังไม่ได้ ล้างมันนะคะก็จะมีความ บี บี ติดนะคะเพราะว่าปัดทีไรก็จะมี บี บี ติดมาตลอด ขอด้วยนะคะไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป แม่ก็นั่งทามะม่วงกวนด้านล่างนะคะแล้วก็มาแต่งหน้าแต่ว่าจะไปช่วยแม่อยู่นะ แต่อาจจะช้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่มันเยอะอยู่นะ เพราะว่าบ้านหนูนี่ก็ปลูก ต้นมะม่วงนะคะ และแบบช่วงนี้เป็นแบบช่วงมะม่วงขึ้นนะคะใช่ปะมะม่วงแบบออกผลอะไรประมาณเนี้ย และแบบร่วงเต็มเลย อยู่บ้านนี้เก็บมะม่วงทีได้เป็นแบบถังเป็นกะละมังอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาทำมะม่วงกวนนะคะ แม่คนที่ปัดแบบใต้ตาแบบกับเปลือกตาเนี้ย จะปัดซ้ำหลายรอบมาก แล้วก็จะแบบ ปัดแป้งออกจาก ขนตานะคะความจริงมันจะมีแป้งอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ไอยังไม่ได้ล้างมันไงก็เลยขี้เกียจนะคะก็เลยเอาไว้งั้นแหละ ไม่งั้นเนี่ยหน้าเราจะไปสิวนะคะก็เลย ขี้เกียจล้างก็เลยเอาไว้นั่นแหละ เอามือออกก็ได้ <laughs> เจ็บคอ ในกล้องคือแบบแสงเยอะมากปิดแสงเลยดีกว่าเอออย่างนี้แหละ ค่อยไปเปิดตอนท้ายเอา หรือว่าแบบไหนดีกว่า เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าแบบปิดไฟกับแบบเปิดไฟ เออถูกละอันไหนดีกว่ากันนะคะนี่คือปิดไฟแล้วก็ นี่คือเปิดไฟเปิดไฟมันจะเห็นสีกว่า แต่ว่า เปิดไฟดีกว่าเปิดไฟ ดีกว่าตั้งเยอะ แต่ว่าเผื่อเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน งงกับการปัดแป้งของตัวเองแล้วก็จะปัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าทำไม เพราะเป็นการเกลี่ยแป้งให้มัน smooth มากกว่าเดิม เจ็บคอ แป้งร่วงเต็มเลย อ้าวลืมปัดขนตามันไม่เรียกปัดขนตามาเรียกเอาแป้งออกจากขนตานะคะโอเค เดี๋ยวขอเอาแป้งออกจากขนตาก่อนนะคะ แล้วเมื่อกี้ ที่เห็นแบบฉากมันยังไงไม่รู้นะคะแบบ เมื่อกี้เหมือนจะ stop ใช่ไหมไม่ได้ stop นะคะคือกดทิ้งนะคะก็คือสปิริตนะคะเพราะว่าเสียงเหนือ มัน แบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ย โอเคค่ะหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะให้เห็นยังไงแบบ ให้หน้ามาชัดเจนเดี๋ยวก็ถ่ายข้างล่างนะคะ เพราะว่าข้างบน เปิดไฟกับปิดไฟมันก็แบบ ปิดไฟมันจะดูหน้าซีดๆเปิดไฟมันก็จะดูสว่างขึ้นไป ทำยังไงดี เอาเป็นว่ามันสวยนะคะ สวยสำหรับหนูนะ ส่วนแป้งที่เหลือนะคะ ก็จะใช้ทาคอ ก็ขออนุญาตทาขอบแป๊บหนึ่งนะคะ คลิปนี้ยาวไหมเนี่ย ก็ขออภัยนะคะ มันอาจจะมีเสียงรถนิดนึงนะคะ ก็มากับทรงผมเสยอีกแล้วนะคะ เพราะว่าผมหนูเป็นเป็ดนะคะ วันนี้ก็เลยแก้ปัญหาโดยการผมเข้าปาก แก้ปัญหาโดยการเสยนะคะโอเคแล้วก็จะไป ออกแดดให้ดูนะคะ ว่าแต่งหน้าแล้วมันเป็นยังไงแต่งหน้าแล้วออกแดดแล้วมันเป็นยังไง มันจะมีความส้มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นแสงแดดนะคะอยู่ไหนอะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เจ็บตามาก เจ็บตา ได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นโทนส้มอิดมากกว่า ใช่ปะ แต่มันเป็นแบบ สไตล์เกาหลีนะคะ เพราะมันมีความอัมบีนะคะ แล้วก็ ปากเลอะนิดนึงค่ะ อะไร แมวมันร้องนะ เดี๋ยวก็ขอจบโดยการปิดคลิป หน้าแสงแดดนะคะ เพราะว่า บี บี ที่หนูใช้เนี่ย มันกันแดดนะคะเนี่ย พูดเหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์ ปลาลูกสมุน สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามนะคะ แล้วก็กระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะไม่ละจ้า